ครัวคุณต๋อย กลับเข้ามาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยนะครับแต่วันนี้ไม่ได้มาสอนทำอาหารอย่างที่บอกไว้แล้วเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ว่าเรากำลังจะเปิดครัวคุณต๋อยเพลสที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทราวันพรุ่งนี้สิบโมงเช้าเจอกันแน่นอนแต่เราบอกมีความพิเศษพิเศษยังไงครับเราไม่ใช่แค่ศูนย์อาหารเฉยๆในทุกๆสุดสัปดาห์นะครับคือวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสุดสัปดาห์เราจะมีของดีที่พิเศษสุดของเมืองไทยมาอยู่ที่นั่นจริงๆไม่ได้พูดเล่น
ฮะ พรุ่งนี้ หนูบอกเลยว่าฟินฟินแน่นอน
ฟินแน่ๆครับเพราะว่าเราไปหลอกเขามา
อ่าไม่ใช่ครับเราไปเชิญเข้ามาครับผม
เราไม่ได้ไปหลอกเขา เราไปเชิญเข้ามาท่านรู้ไหมว่าเราทำงานขนาดไหนกว่าจะได้บุคคลต่างๆเหล่านี้ที่มาร่วม
จริง
โอ้
งานอย่างเช่นเราเปิดเนี่ยวันที่สามมิถุนาใช่ไหมมันยังเป็นทุเรียนอยู่ใช่ไหมแล้วมันมีพืชผักผลไม้อะไรดีๆใช่ไหมท่านผู้ชมครับนี่คือตัวอย่าง
ครับ
บอกเลยว่าพิเศษ พรุ่งนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดกับกับทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ
อุ้ย
นี่
มา
เรื่องเรื่องเรื่องทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษถามหนู
มาจริงๆ เป็นไงครับ
พี่เอ๊ะตอบดิ
อ้าวเดี๋ยวนี้
เอาไหน
ถามหนูแล้วคุณมาให้ก็ตอบ
ก็หนูไม่รู้หนูมากับพี่เอ๊ะพี่กันพี่เอ๊ะพี่กัน
คุณเอ๊ะคุณเอ๊ะกับคุณ คุณเอ๊ะกับคุณกันมาจากศรีสะเกษเลย
เดี๋ยวพี่เอ๊ะพูดเดี๋ยวหนูกินให้ดู
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวผมถามเนี่ยงั้นผมถามเนี่ยทุเรียนศรีสะเกษนี่มันยังไงมันเด่นยังไงแล้วมันเป็นยังไง
เริ่มเริ่มต้นเลยค่ะ เป็นทุเรียนเฉพาะถิ่นที่ได้
ครับ
จี ไอ นะคะในประเทศเนี่ยจะมีแค่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่เท่านั้น
ที่ได้ จี ไอ
ใช่ค่ะ
นี่คือทุเรียนเฉพาะถิ่นและปลูกได้ในกี่อำเภอของศรีสะเกษ
ศรีสะเกษมีหลายอำเภอแต่ปลูกได้แค่ สาม อำเภอค่ะ
สามอำเภออำเภออะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะมีศรีรัตนะค่ะ ขุนหาญค่ะ และกันทรลักษ์ค่ะ
เป็นทุเรียนที่มีรสชาติยังไง
เนื้อสัมผัสเขาจะเนียนเส้นใยละเอียดนะคะ นุ่มกลิ่นหอมอ่อนๆ ไม่ฉุนทานแล้วไม่ร้อนในไม่ร้อนท้อง
อืม พอแล้ว พอแล้วพี่
หวานมันละมุน เพราะว่าคุณสมบัติเหล่านี้มันถูกดึงมาจากแร่ธาตุจากดิน
อ๋อ
ซึ่งเป็นดินภูเขาไฟ
อ๋อดินภูเขาไฟ
ค่ะ
ใช่
เราเราพัฒนามานานขนาดไหนกว่าเราจะได้ทุเรียนที่มี จี ไอ ของตัวเองและเป็นคำว่าศรีสะเกษไปก้องโลกแล้วเนี่ยนานแค่ไหน
ทุเรียนนี้จริงๆปลูกที่หมู่บ้านเนี่ยมาประมาณสักสิบ สามสิบ อ่ะประมาณนี้ สามสิบ ปี แต่ว่าเมื่อก่อนคนยังไม่ค่อยรู้จักนะคะ
ฮะ
เขาก็เข้าใจว่าเป็นทุเรียนบ้านธรรมดา
อ่า
อืม
แต่ทีนี้จนกระทั่งมีท่านผู้ว่าเมื่อสัก สองสาม สมัยที่แล้วค่ะท่าน
อืม
ครับ
โปรโมท อ่า นำเสนอให้เป็น เอ่อ ทุเรียน จี ไอ ประจำจังหวัด
อืม
ก็เลยดังไปทั่วประเทศ
โอ้
แล้วก็ตอนนี้ดังเป็นระดับโลกแหละ
แล้วเม็ดเม็ดอาเม็ดมีธุระด้วย
นี่ ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
เม็ดรีบ
รีบมากใช่ไหมเม็ดรีบมากเม็ดมีธุระ
รีบมากค่ะเนื้อหนา
แต่ที่พิเศษคือ วันพรุ่งนี้คือ
ครับ
วันพรุ่งนี้วันเสาร์แต่อันนี้อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วก็อีกสามสัปดาห์ไปเลยคือศุกร์เสาร์อาทิตย์
วันเสาร์วันเสาร์
ใช่ครับ
ทุเรียนศรีสะเกษจะอยู่ที่นี่ครับและได้พันธุ์แท้ๆแบบนี้เพราะว่าศรีสะเกษมา
น่า แน่นอน
มาเอง
เอง
มา
เลย
ใช่ค่ะ
เอง
ถูกไหม
ฮะ
ใช่ค่ะ
และ นี่คือสิ่งซึ่ง ไม่มีใครทำนะครับ
ครับ
เราทำตรงนี้ และที่ยืนข้างๆผมนี่ก็คือความพิเศษอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ
โอ้
เพราะนี่คือกาญจนบุรีในรายการผมนี่พูดเรื่องกาญจนบุรีบ่อยมากเลยนะพูดจนไม่รู้จะพูดไงผมเชื่อว่า คนทำรายการผมคงจะไปอยู่กาญจนบุรีแล้ว กาญจนบุรีมีของดีมากมายหลายหลากด้วยกันนะฮะและโปรดิวเซอร์ผมบอกว่ากาญจนบุรีมีของดีเยอะจริงๆวันนี้เลยเชิญพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรีมา
ครับ
คุณยุพานาคาและพี่น้องชาวกาญจนบุรีทั้งหมดที่มา
ใช่
สวัสดีครับพี่
อยู่ตรงนี้
สวัสดีทุกคนครับ
ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยกาญจนบุรีก็จะมีของดีมาโชว์เหมือนกันแต่เอาเรื่องทุเรียนก่อนเมื่อกี้เขาทุเรียนศรีสะเกษ
ฮะ
ของเราอะไร
ของเราททุเรียนทองผาภูมิค่ะ
นี่
เจ็ดสิบเจ็ดสวน
อืม
สี่อำเภอเท่านั้น
อืม
ทองผาภูมิไซโยกศรีสวัสดิ์และสังขละ
เจ็ดสิบเจ็ดสวนเลย
นะคะ ค่ะ
ร่วมมือกันมางานนี้
ค่ะ
สลับสับเปลี่ยนกันมาสวนไหนใครสุกก็มาอาทิตย์นั้น
ค่ะ
แต่นี่ทุเรียนที่พูดเนี่ย มีอยู่ สามพัน ที่จะไม่มีขายที่ไหนเลยจะมีเฉพาะในงานนี้เท่านั้นและเป็นของเด็ดของดีที่ท่านอาจจะไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำอันแรกที่ชื่อว่า
เม็ดในยายปรางค่ะ
เม็ดในยายปลางเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงขอให้ให้ให้พี่แดงพูดเม็ดในยายปลางมันเกิดมาจากยังไง
เม็ด
ครับก็เม็ดนายปางอะครับก็คือยายปางเนี่ยไป พายเรือเนี่ยไปซื้อพันธุ์ทุเรียนมาปลูกแล้วปรากฏว่าเกิดการกลายพันธุ์มา
เออ คือยายปลางไงแกอยากปลูกทุเรียน
ก็เลย
และแกไปซื้อทุเรียนมาปลูก
ใช่ครับผม
พอปลูกที่ทองผาภูมิป่ะ
ทองผาภูมิด้วยครับ
เออแล้วมันกลายพันธุ์นะผู้ชม
อ่า
อ่า
แล้วไม่เหมือนใครเลยเลยกลายเป็น
เม็ดในยายปางฮะ
มันเป็นไงรสชาติเป็นไง
อืม จะบอกว่ามันพิเศษนะฮะแล้วมีความอร่อยนะครับคือเนื้อจะนุ่ม
เออ เออ
นะฮะ ยังไงดีโอ้โหสีก็สวย
สี อ่ะปูปูช่วยปูช่วย
อ่ะปูช่วยหน่อย
ก็คือเม็ดเขาเนี่ยจะลีบนะคะแล้วก็เนื้อเนี่ยเป็นสีเหลืองเหลืองทองเลยค่ะ
อืม อืม เออ
นะคะแล้วก็จะมีความหวานมันที่สำคัญนะคะไอ้ต้องบอกว่าทุเรียนทุกพันธุ์ของของที่ปลูกทองผาภูมิเนี่ยเนื้อแห้ง
เออ
ค่ะ
อันนั้นนะเม็ดในยายปรางอันที่สองคือ
ค่ะอ่าเป็น หลินหลินทองผาภูมิ
นี่
ฮะ
ท่านผู้ชมหลินเนี่ยเรานึกว่ามีอุตรดิตถ์เท่านั้น
ค่ะ
ฮะหลินลับแล
แต่ที่เห็นอยู่นี่ครับนี่นี่นี่กระทะนี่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 
ค่ะนี่
หลินทองผาภูมิดิ
นี่คือหลินทองผาภูมิครับ
ไอ้เป็นลูกใหญ่ยังอ่ะ
ค่ะ
เอานี่อ่ะความพิเศษ
จ้านี่แหละค่ะ
มีเฉพาะทองผาภูมิ
มีเฉพาะทองผาภูมิ
เท่านั้นที่หลินจะใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วไม่พอ มี
หลงด้วยค่ะ
หลงครับ หลงทองผาภูมิอยู่ในงานด้วยวันพรุ่งนี้ท่านเจอหลงทองผาภูมิ
บอกแล้ว อ่า ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ไหม
บอกถ้าทานแล้วถ้าจะหลงรักค่ะ
ไอ
โอ้โห
้
นี่มีนะฮะมีเม็ดนายปลางมีหลินมีหลงไม่พอยังมี หมอนทองอะไรนะหมอนทองของอะไร
มีกบ
หมอนทองของทองผาภูมิแล้วก็มีกบด้วยค่ะ
มีกบอีกมีหมอนทอง
ค่ะกบชายน้ำกบพิกุลนะคะซึ่งเป็นทุเรียนพันธุ์โบราณอ่าพวงมณีซึ่งพวงมณีเนี่ยของเราได้รางวัลชนะเลิศระดับโลกค่ะ
โอ้โห พวงมณี ฮะ
โอ
นี่ครับนี่ครับ
้
ที่หนึ่งในโลกครับ
ค่ะ
นี่ครับ first prize ครับ ทุเรียนคอนเทสครับ
ครับ
ผมบอกแล้วว่านี่คือความพิเศษนี่เฉพาะทุเรียนนะมาตรงนี้ต่อครับคุณยุพาครับมันมีอะไรอีกได้ได้ได้
เพิ่มนิดนึงนะคะ ทุเรียนเนี่ยของกาญจนบุรีกำลังขอ จี ไอ ค่ะ
อ๋อ
คาดว่าน่าจะได้ปลายปีนี้
อ๋อนี่โคตรแกแค้นเขาเหรอครับแค้นแค้น
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
แค้น ไม่ใช่ฮะแค้น
ดูเหมือนท่านแค้น
ว่ามีความรู้สึกว่าไปแค้นศรีสะเกษครับ
ไม่ไม่ยังไงก็ได้
ครับ
จี ไอ ก็เป็นของบ้านใครบ้านเขาไง
เออ อ๋อ
สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
อ่
ใช่ใช่
ความแตกต่าง
า
ใช่ใช่ใช่ครับ
ความแตกต่างของสภาพอากาศและภูมิศาสตร์นะคะอ่าค่ะ
วันหลังขอเร็วๆหน่อยก็ได้นะครับโอเคครับโอเคครับกำลังขออยู่เดี๋ยวก็ได้เองและเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงนี้พี่น้องทั้งนั้นนะครับพี่น้องของเรานะชาวสวนนะที่มายืนกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นยังมีอีกเดี๋ยวนึกว่าเอาไปกินแต่ทุเรียนไม่ใช่มีอะไรอีกไหนมาว่ากัน
ค่ะ ตัวนี้นะคะ
เนี่ยหนูอยากรู้อะ ลำไยกาญจนบุรีมีเหรอครับ
มีค่ะ
มันมีนี่ไงนี่ไงนี่นี่เจ้าของสวนนี่ไง
เอานี่หนูหนู
เจ้าของสวน
เนี่ยฮะ
เออ
หนูกินไปสองโลกว่าแล้วฮะตอนนี้
แล้วเป็นไงเออตายแล้วเฮ้ยอร่อยไหมถามจริง
นี่อร่อยมาก อร่อยมาก
อ่าเห็นไหมแล้วข้อดีของกาญจนบุรีคืออะไรวะ ผลไม้กาญจนบุรีทุกอย่างอะไรรู้ป่ะ แห้ง ไม่น่าเชื่อเลยคงไม่มีน้ำอ่ะ
อ๋อ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
เดาว่าอ๋อ
เป็นการพัฒนา
มันแห้ง
ดิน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 
พันธุ์เขา
ดินดีเพราะฉะนั้นเอามามาบอกก่อนเร็วเดี๋ยวเวลาไม่พอเออ
อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นเงาะเงาะโรงเรียน
เงาะโรงเรียน
ตัวนี้ได้ จี ไอ แล้ว
อ่ะ จี ไอแล้วเงาะโรงเรียนการมีอะไรต่ออีก
นะคะ แล้วก็มีเมลอนสีทองนะคะมีมังคุด
อ่า อ่า
อืม
มีสตอ
เออ
อืม
มีมะม่วง
เออ
มีผักออร์แกนิก
ใช่
กล้วยทั้งหลายแล้วก็แปรรูปนะคะ
เออ เออ
ฝั่งนี้ก็มี จากลำไยมาเป็นน้ำลำไยค่ะ
อ่า
เออ
ลำไยมาเป็นน้ำลำไยมีกาแฟมีโกโก้มีน้ำผึ้ง
เออ
มีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวก็คือเป็นโจ๊กพร้อม
เออ อุ้ยตายละ
ฉีกใส่ซองทานได้เลยค่ะ
นี่ฮะโกโก้เข้ามาให้ด้วยโกโก้สดฮะสดสดได้ไหมโกโก้สดกินได้เลยป่ะฮะ
อาของ
โกโก้โกโก้ครับ
ของอาโกโก้สดเหรอครับ
อืมอืม
หนูมีเป็นเม็ดกลับบ้านอ่ะ
อะไรกันนะพวกนี้ไม่เราไม่มีอะไรเลยอ่ะโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยสสตอ
สตอทองผาภูมิค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะทองผาภูมิก็มีสตอ
เออ
เออไม่น่าเชื่อเนี่ย
แล้วขึ้น ท่านผู้ชมเข้าใจความยิ่งใหญ่ของงานเราหรือยังแล้วท่านบอกอ๋อนี่มันงานจัดวันไหนบ้างไม่ใช่ครับอยู่ทั้งปีฮะอยู่ตลอดคือครัวคุณต๋อยเพลสที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทราแต่พวกท่านทั้งหลายนี่ไม่ได้อยู่ทั้งปีนะฮะ
ฮะ อยู่ตุกเสาร์อาทิตย์
มาเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้น
ครับ
แล้วก็มาให้ในเดือนหนึ่งเดือนแรกถ้าดีเดี๋ยวต่อให้นะฮะเดี๋ยวก็จะต่อให้ก็ขอขออยู่ตอนนี้พยายามไปขอคุณยุพาแต่งงานอยู่ขอทางด้านโน้นแต่งงานอยู่นะฮะ
อ่า
ศรีสะเกษแต่งงานด้วยกาญจนบุรี
พี่เอพี่เอ
ใช่
แต่งงานด้วย
มันเป็นความพยายามของรายการนะความพยายามที่จะส่งเสริมทุกๆอย่างที่มันดีแล้วถ้าท่านชอบปุ๊บท่านก็ไปศรีสะเกษสิ
ครับ
ครับ
และท่านชอบทางนี้ท่านก็ติดต่อพาณิชย์จังหวัดสิ
ไปเมืองกาญ
ผู้ว่าราชการจังหวัดให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ และผู้ว่าราชการจังหวัดก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
ใช่ครับ
ครับ
ทุกๆจังหวัดถ้าท่านมีอะไรดีบอกครัวคุณต๋อยก็มา
ใช่ครับ
เราจะ นำเสนอทันทีแต่พรุ่งนี้เราสามคนอยู่ที่
เดอะ
ครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต่อ
ครัวคุณต๋
เพ
เพล
อยเพลส
ลส
สนะครับ
เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรานะสิบโมงเช้านะฮะยาวไปจนถึงสองทุ่มครึ่งแต่ผมบอกกันเลยนะ คุณมาก่อนสิบโมงได้เลยผมเชื่อว่าพัง
บอกเลย
เชื่อว่าพัง
ผมเชื่อได้เลยว่าทุเรียนแบบนี้ฮะ
มี
และผมเชื่อได้เลยครับว่าอ้ออีกอย่างหนึ่งอ๋อมาอยู่ในรายการนี้จะของแพงไม่ใช่นะฮะ ของราคาจังหวัดเลยนะครับ
อ่าของราคาของเขาเลย
ผม ของราคาของเขาเลยนะครับไม่ใช่ว่าครัวคุณต๋อยครัวคุณต๋อยมาเปิดบวกไม่ใช่นะ
ของเขาเลยนะครับ ไม่เนี่ยอาอย่างสมมติว่าเอาทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษเนี่ยเขาขายอยู่สามร้อยสี่ร้อยต่อโลสมมติ
อ่ะ
เราอาจจะมาขายเออแปดพัน
อันนี้บวกอันนี้บวก
เนี้ย
ถ้าถ้าพูดอย่างนั้นนะคงไม่มีใคร
เต็มๆเลย
โอเคโอเคโอเค
มาแน่นะโอเคครับเราก็ราคาได้อย่างที่เขาขายกัน
ครับ
ครับ
เราต้องการส่งเสริมขอบคุณมากๆครับทุกท่านผมขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ไม่ได้คุยไม่
มากครับ
ศรีสะเกษนะครับขอบคุณ
ได้คุยทั่วถึงนะครับต้องขอบคุณ
ขอบคุณนะครับที่
กาญจนบุรี
ขอบคุณ
ให้ด้วยกัน
ขอบคุณมาก
ขอบคุณจริงๆขอบคุณทางศรีสะเกษด้วยนะครับได้
ครับ
จี ไอ แล้วใช่ไหมครับอ๋อนี่ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้นะโอเค
กำลังขอกำลังขอ
อย่าย้ำ
อ๋อกำลัง
กำลังขอ
สิอย่าย้ำ
ขอกำลังขอเขา
เนี่ยเนี่ย
สิอย่าย้ำ
อย่าอย่า
เราชอบ
อย่าย้ำ
อย่า
ยุอ่ะ
อย่าพลาดนะครับพรุ่งนี้พบกันที่ครัวคุณต๋อยเพลสเดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทราสิบ
ครับ
ครับ
โมงอย่าพลาดท่านพลาดท่านเสียดายแน่นอน
โอ้โห
แน่นอน
ลาไปก่อนครับเวลาหมดแล้วทั้งหมดพวกเราลาพร้อมๆกันนะ
ครับ
อ่า
จนกว่าจะพบกันใหม่ รายการน่ะพบกันใหม่วันจันทร์แต่พวกเราเนี่ยพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครัวคุณต๋อยเพลส
พรุ่งนี้
ครับ
เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทราสิบโมงเช้า
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ และวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆเป็นเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับเนย
เนยเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์จากนมวัวชนิดหนึ่งนะฮะที่ผ่านกรรมวิธีปั่นเพื่อแยกไขมันนมมาทำเป็นเนยก้อนครับ
เนยดีเป็นสีแก่โชค
ใช่
ปลากระพงต้มผักกาดดองครับ
บอกเลยว่าสดได้ไม่มีเบื่อ
ชื่นใจมาก
อร่อยจริงๆฮะอร่อยมากๆเลย
สดและสดชื่นมาก
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม